การให้คือการได้ ได้ในปัจจุบันให้เกิดความสุข ได้ในภายภาคหน้าที่มีอานิสงส์ที่มีประโยชน์ แล้วก็ยังเป็นการได้ที่ยั่งยืน ที่มีผลข้ามภพข้ามชาติ วันนี้ท่านทั้งหลายได้มาให้ทรัพย์ภายนอกเพื่อแลกทรัพย์ภายใน และเราก็ได้ เอาสิ่งเหล่านี้แหละเป็นเครื่องที่จะส่งผลไปถึง การที่จะให้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดคุณค่าที่ยิ่งกว่านี้ พวกเราโชคดีนะที่เรายังมีชีวิตอยู่ เพื่อนพี่น้องพ่อแม่คนที่เรารู้จัก จากพวกเราไปไม่รู้ต่อกี่คนแล้ว พวกเรายังมีโอกาส ได้เห็นภาพพระสงฆ์หมู่ใหญ่ได้ทำบุญได้ใส่บาตร และเวลาที่เหลืออยู่ของชีวิต เป็นเวลาที่มีคุณค่าที่สุด ขอเราได้เอาประโยชน์จากเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่เราจะไม่มีเวลา ในการที่จะทำให้เกิดคุณค่าในชีวิตของพวกเรา
ก็ปลื้มค่ะปลื้มในบุญกุศลในครั้งนี้ค่ะเพราะว่าโอกาสน้อยนะคะที่จะได้มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้ค่ะหายากด้วยค่ะบุญใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ตะเตรียมเหรอคะก็ตื่นเช้าเลยค่ะ ตั้งใจหุงข้าวค่ะซื้อของมาใส่บาตรด้วยความตั้งใจค่ะตั้งใจที่เราอยากทำบุญครั้งนี้ให้สำเร็จค่ะ
ตอนนั้นเราจะสึก พอเราได้มาก็เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องมาอดทนขันติเป็นการสร้างบารมีด้วย20 กว่ากิโลวันแรกเมื่อปีที่แล้วนะ โอ้ยถึงเดินตั้งแต่เช้าเนี่ยไปถึงนะ3 ทุ่ม ร้องไห้เลย ไปถึงก็ไปนั่งภาวนาก็ร้องไห้เพราะว่า แต่หลังจากนั้นมาเนี่ย เราได้ซาบซึ้งถึงบุญคุณของพระอาจารย์ ที่ท่านพาให้เรามาเจอกับความทุกข์ต่ออายุการบวชของอาตมาได้ มันได้ประโยชน์ มองถึงประโยชน์มันได้ประโยชน์นะครับไม่มีโทษเลยเรื่องของการเดินธุดงค์ได้กรรมฐาน ก็เนี่ยแหละก็อย่างเดินเนี่ยก็ ภาวนาไปไม่พูดไม่คุย ไม่พูดไม่คุยเยอะก็ อยู่ที่องค์ภาวนาของแต่ละบุคคลเนาะ ใช่จะกำหนดดูตีนก็ได้ดูลมก็ได้กรรมฐานก็เริ่มจากสมถะ ก่อน หรือจะวิปัสสนาก็ได้หมดแล้วแต่ครูบาอาจารย์นะครับ รู้สึกว่า อยากจะอนุโมทนาบุญกับญาติโยม เพราะว่าหาน้อยเด้ที่จะได้ทำบุญกับ พระที่ เขาเรียกว่าไงอะ พระธุดงค์ธุดงค์ก็คือเพื่อที่จะขัดเกลากิเลสอยู่แล้ว แล้วการที่ได้ทำบุญกับพระที่ทำความเพียรแบบนี้นะมันจะมีอานิสงส์เยอะด้วย
เรากราบพระได้ เรากราบพ่อแม่ได้ไหมเราพูดกับพระดีๆได้ เราพูดกับพ่อแม่เราดีๆไหมอันนี้ท่านรู้อยู่ด้วยตัวของท่านเอง กลับไปทำความดีกลับไปทำหน้าที่ กับบุคคลที่เรารักกับบุคคลที่เกี่ยวข้องให้ดีที่สุด ก่อนที่เราจะจากท่านก่อนที่ท่านจะจากเรา นั่นคือส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของพวกเรา